อ่ะวันนี้ครับประเทศของพี่จอมทองนะครับมาดูฝาขวดครับ ปูนมันลื่นยิงยากมากเลย ยังซูมยังซูมแล้วนะ นี่ครับฝาหายเลยครับ
อือฮึ
อ่ะดูครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูฝานะครับ อ่ะนี่ครับ เงาวิบวับครับโคตรแม่น นี่ครับ CZ ไม่รู้เขาเรียกทรง CZ หรือเปล่าแต่ผมก็เรียก CZ ไปงั้นแหละครับ นี่ครับ วิบวับเลยครับอันนี้ปีกแต่ง เห็นไหมครับช่างแบงค์คลองหาดครับ นี่ครับ ไอไอตัวข้อปีกน็อตหมดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อน็อตเดี๋ยวใส่ให้นะครับนี่ครับ รางชิงชันมาดูความเงาของรางชิงชัน วิบวับเลยครับเห็นไหมครับ สวยมาก
ไม่บอกหน่อยเหรอเป็นท้ายอะไร
ใช้ไม้พยุงรางชิงชัน นี่ครับสวยๆ
ก็ถือนิ่งๆหน่อยสิ ยกไปยกมา ยื่นมาข้างหน้านี่
สวยๆครับอ่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่างแบงค์คลองหาดนะครับสวัสดีครับ คือไปดูฝาครับนู่นครับดูครับ เมื่อกี้นี้รีบปิดคลิปไปหน่อยครับนี่ครับฝา เห็นไหมครับ โดนแน่นอนครับ อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวมีลำอื่นเดี๋ยวผมมาเทสให้ดูใหม่นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ